เอาละครับผมก็สวัสดีขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนี่นายแมนในเกม ARK Survival Evolved on Mobile เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะดูร่าเริงอยู่นิดนึงนะเพราะว่าผมจะไปจับไดโนเสาร์ถึง2ตัวด้วยกันนะผมนั่นก็คือเจ้า Megalosaurus แล้วก็เจ้า Oviraptor เนี่ยนะครับผม ก็มันจะสนุกและเร้าใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผม โอ้เตรียมการความสนุกมาอย่างดีครับผม มันไม่มีเสียงวะ ขอลืมเปิดเสียงนะผมขออภัยนะครับ เปิดเสียงขึ้นมานิดนึงเนาะ ทดสอบเสียง โอเคกำลังดีแล้วก็ผมจะมีตัวหนึ่งไดโนเสาร์ตัวหนึ่งมาแนะนำนะผม มันคือเจ้าตัวนี้นะผม ก็ ตอนจับมาแรกๆก็ไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันนะผม มันใช้ฟาร์มชิตินได้นะผม ซึ่งผมบอกเลยว่า ชิตินผมไม่ได้ต้องการหรอกแต่ว่ามันมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือ มันคือเครื่องร่อนเว้ยทุกคน นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวผมจะพาไปร่อนให้ดู โอเค วิ่งไป กระโดดฮึบนี่ โอ้โห ข้างนอกเหมือนเรากำลังโดดร่มชูชีพนะผม นี่ผมร่มชูชีพที่มีชีวิตนะฮะ แต่เวลาเราอุ้มเราสามารถปรับเป็น first person ได้ด้วยนะผมในขณะที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นทำไม่ได้เนาะ โอเค ก็ มีประมาณนี้นะครับ <laughs> บินเพลินๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะลงสวนเลย โยนแม่ง อ้ว โอเคเดี๋ยวเอามันไปเก็บนะผม แล้วผมก็อัปเกรดบ้านนะผม อันนี้เป็นพวกพืชสำหรับปลูกพืชทั่วไปนะผมอันนี้เป็นแปลงใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จนะผม ก็จะเป็นพวกผลผลิตที่ให้พวกโปรเทนดัสนะผม โอเคก็ปลูกได้ไม่นานนะผมปลูกได้เมื่อตอนเช้าๆนี่เอง ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว ขออภัยที่ลงคลิปดึกนะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงเช้าไง ก็ผมก็เรียนเนาะ โอเค เดี๋ยวพาเจ้าตัวนี้มาเก็บก่อน ใครที่อ่านชื่อมันออกก็คอมเมนต์บอกได้นะผม เอาคีย์ให้ดูก่อนจะได้ทำปุ๋ย ส่วนเจ้า Megalosaurus ก็จะอยู่ในถ้ำ Artifact of the Cleaver นะผม ซึ่งบอกเลยว่า มันจับค่อนข้างง่ายนะผมไปดูวิธีจับมาแล้ว แต่ผมจะจับเจ้า Oviraptor ก่อนนะผมซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นจอมโจรขโมยไข่ก็ไม่ผิดนะผมเพราะว่า มันชอบกินไข่ไว้ทุกคน พวกไข่ไดโนเสาร์ไข่กีก้าไข่ สารพัดไข่ ซึ่งผมจะเอาเจ้าอาเจนไว้นะผมเพราะว่าผมจะขี้มันมาไว้ที่บ้านแล้วเนาะ ใช่ ซึ่งมันมีบัฟพิเศษด้วยนะผมซึ่งผมเดี๋ยวผมจะจับแล้วเอามาให้ดูเลยนะครับ โอเคไอ้คิงลูกรัก ไป โอเคนะครับผม แถวบ้านผมน่าจะมีอยู่มั้งเนี่ย กระตุกนิดหน่อยขออภัยนะ <laughs> ขอโทรศัพท์ไม่ได้สเปคแรงขนาดนั้นนะครับ นี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่ไลโคร อยู่ฝั่งนู้นเจ้าโอวิแรปเตอร์ ต้องมีสักตัวแหละวะ ต้องสังเกตดีๆนะผมเพราะว่ารูปลักษณ์มันคล้ายๆกับดิโลเลยนะผม เอาไงคือดิโลผสมกับแรปเตอร์ อันนี้โอ้ไพคีสองตัวกำลังเดินตามกัน <laughs> เอ้ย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 แหละนี่แรปเตอร์นะผมต้องการโอวีแรปเตอร์นะไม่ใช่แรปเตอร์นะครับ เดี๋ยว airdrop ก่อน รีบเก็บรีบวิ่ง มีอะไรไม่รู้เก็บแล้วก่อนแล้ววิ่ง ตามไหม ไม่ตามอู้ข้างหลังมีสไปโนด้วย ก็โอวีแรปเตอร์จะอยู่ตาม ป่าทั่วไปนะผม เดี๋ยวผมขอใช้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนนี้ผมเจอตัวมาเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคนครับผมเจอตัวมันแล้วนะครับผม นู่นอยู่นู่นเลย ตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ย ไปไหนแล้ว อ๋อนู่น ตัวผู้นะผมเวล26เนาะ ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ต้องการไข่โอวิแรปเตอร์นะผมต้องการ buff ในตัวมันมากกว่า โอเคเดี๋ยวผมพามันกลับบ้านก่อน เพื่อที่ผมอยากเอามันกลับบ้านเพราะว่าผมจะได้เตรียมไข่ง่ายไงเพราะว่ามันกินไข่พวกกิก้าพวกไข่คอยาวเคยเศร้าอะไรพวกนี้นะผม ซึ่งบอกเลยว่าแม่ง หนักมากกว่าจะขนมาได้ ใช่ผม ก็อยู่ใกล้บ้านผมเลยนะผมไปเจอใกล้บ้าน บอกเลยนะผมว่าใช้เวลาหา1วันในเกมเต็มๆนะครับ เฮ้ยมีบักเข้ด้วยเว้ย เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อน วิ่งมาเถอะ ถ้าคิดว่าวิ่งหนีคิงกูได้ อ้าว มันไม่วิ่งหนีวะเฮ้ย ขีบแม่ง <laughs> ผมยังไม่ทำกรงเผื่อมันไว้เลยนี่หว่าเพราะว่า เวลาผมจับมันเนี่ยผมจะต้องสร้างกรงนะผมเพราะว่ามันชอบวิ่งพันมาก โอเคเดี๋ยวผมปล่อยไว้ในเขตบ้านก่อน ก็มันก็เป็นมิตรนะผมไม่ทำร้ายใครนะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาไข่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนกมาเก็บก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปสร้างกรงให้มันแป๊บนึง โอเคครับผมก็ได้ขังเจ้า Oviraptor ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเราจะมาเริ่มยิงยาสลบกันเลย มา ปึ๊ก ไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไอ้นี่เอ้ยอยู่ใกล้แค่นี้มึงยังยิงไม่โดน โหถ้าเป็นงูงูฉกตายไปเลยเนี่ยอยู่นิ่งๆให้กูยิง หลับไหม เฮ้ยไม่หลับเหรอ โอ้โหไม่หลับเว้ย เรียบร้อยครับผม2 นัดหลับนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่าไอ้ตัวนี้มันกินไข่นี่นะผมซึ่งผมได้เอาเป็นไข่ของเจ้านกยักษ์นะผม เอา โอเคนะผม ซึ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะผมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันค่าสลบลดค่อนข้างเร็วนะครับ ก็รอไปครับ ผมว่าฟองเดียวแค่ฟองเดียวน่าจะเอาอยู่นะถ้าผมใช้ shooting bomb โอ้ย เล็กมาก <laughs> Shooting bomb เปิดของขวัญได้เมื่อเช้านี่ไง กินน้ำก่อนตัวละครหิวน้ำ ไข่ฟองเดียวก็น่าจะเอาอยู่นะโหไอไข่ของเจ้านกยักษ์ เนี่ย Oviraptor โอเคนะผม นี่กูลงทุนเพราะมึงเลยนะเนี่ย ครั้งเดียวต้องได้นะไอ้หนู ค่าสลบมันก็ไม่ได้เยอะมากนะผมแต่ว่าที่ผมเอามาเยอะเพราะว่าขี้เกียจกลับไปเอาในบ้านนะผม ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ทุบลิฟต์แม่งเลยใช้ยากใช้เย็น แต่ช่วงนี้ผมก็เริ่มใช้แบบชำนาญแล้วนะผม ก็เดี๋ยวจะเอาพวกธนูพวกลูกดอกไปเก็บนะผม โอเค ไอพวกลูกดอกยาสลบจาก narcotic นี่ไม่ได้ครับเอานะ <laughs> ไปเก็บจากพวกแมงป่องแมงมุมเอา drop เยอะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะผมเผื่อเวลาไว้ให้เจ้าเมกาโลซอรัสนั่นเองนะผม โอเคฟองเดียวต้องได้แล้วนะหนู รอต่อไปนะครับ ต้องได้แล้วนะจังหวะนี้ต้องได้แล้วนะ เซฟไว้ให้ด้วย ต้องได้แล้วต้องได้แล้วนะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ก็นี่นะผมเจ้าโอวิแรปเตอร์นะครับผม ไอ้ spoiled meat โอเค กูจะเอาออกไงวะเนี่ย พังประตูทิ้งแม่ง <laughs> destroy นี่นะผม เอาวิ่งวนวิ่งวนเอา เดี๋ยวให้มันเลิกติดตามกันนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะผมว่าโอวิแรปเตอร์มีประโยชน์อะไร โอวิแรปเตอร์เนี่ยมีความสามารถในการเร่งการเจริญเร่งการตกไข่ของไดโนเสาร์ตัวเมียนะผม ทุกตัวเลยนะผมย้ำนะว่าทุกตัวที่เรามีนะผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกดไปที่หัวกะโหลกฝั่งซ้ายนี่นะผมแล้วเปิด Enable Wandering นะผม เห็นไหมมันจะมีรูปไข่บนหัวนะผมคือจะเร่งการเจริญเติบโตของไดโนเสาร์นะผม ก็คือพวกตัวเมียเนี่ยจะมีหมดเลย ใช่ไหม เอ้าไม่ได้วะ เอ๊ะ หรือว่าต้องมาใกล้ๆวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า นี่กูเปิดแล้วใช่ไหม ก็ skill มันจะประมาณนี้นะผมเปิด อุ้มก็ไม่ได้ไอเบนเอ้ย เดี๋ยวเอาอาหารให้มันกินกันนะผมมันกินไข่นะผมอย่างที่ผมบอกไป โอเคเดี๋ยวเอาไข่ให้มันก่อน เอาไปไข่ตัวอะไรดีเนี่ย ไข่อะไรที่มันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเป็นไข่บอนโต้แล้วกันเอาไปให้มันสัก5 ฟอง บอกเลยว่าอิ่มแน่นอน โอเค ตามมานี่ลูก วิ่งยังช้า นี่เราไปวิ่งไปโดนพวกตัวแถวๆนี้ดูดิ ก็ skill มันจะทำให้ไดโนเสาร์ได้ตกไข่เร็วขึ้นนะผมเฉพาะตัวเมียนะ ส่วนตัวผู้มันออกไข่ไม่ได้ผมทุกคนก็รู้จะอยู่นะผม ตัวเมียจะทำให้ตกไข่เร็วขึ้นนะผมส่วนตัวผู้ไม่มีนะผมจะตกขี้อย่างเดียวนะผม ก็ หรือว่าผมต้องจับตัวเมียมาว่าไอ Oviraptor เนี่ย โอเค ไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาจับตัวเมียนะผมรู้สึกว่าเหมือนตัวผู้จะไม่ได้ผล โอเคเนาะโอ้ยแหลก มันแหลกอะไรนักหนาวะ จำได้ว่าไอ้นี่แล้วนะ เร่งความเร็วแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเอาของมาเก็บนะผม ต่อไปเป้าหมายเราจะจับก็คือเจ้าเมกาโลซอรัสนั่นเองนะผม ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในถ้ำเนาะ ก็อยู่ในถ้ำ Artifact of the Keeper นะผม ซึ่งก็จับไม่ยากนะผม โอเคเดี๋ยวผมเตรียมของไปก่อน โอเคเอาไปสัก170ถังเนาะ shooting เอ้ยไม่ใช่ shooting bomb อะไรวะ narcotic เออ อ้าวนี่ไงถ้าเปจารามันขึ้นอ่ะทำไมควีนผมไม่ขึ้นวะ เนี่ย อ๋อ หรือว่าต้องไอ้นี่หรือเปล่าต้องไปอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจว่ะ ไอเพลากอนิสเนี่ยแม่งเก็บไข่ยากมาก โอเคเก็บไว้เล่นนะผม เดี๋ยวถ้าเกิดจบคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรวะทำไมเพื่อนกระตุกมาก ก็ ทำ Artifact of the Keeper ก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะผมหนูอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมตรงเตียงอันที่4ของผมนะครับ ตรงบริเวณทิศเหนือเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรื่อง Oviraptor ปล่อยไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาเจ้าอาจินก่อนเนาะ แล้วผมตอนลงถ้ำผมก็จะใช้เป็นหมาป่านะผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปช่วงนี้ไปตอนที่ผมไปถึงถ้ำแล้วแล้วกันเนาะ เอาละครับผมก็ เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะผมเต้งอย่างที่ผมว่าจริงๆด้วยนะผม ไดโนเสาร์ทุกตัวต้องมาอยู่ใกล้ๆกับเจ้า Oviraptor นะผม ถึงจะสามารถไอ้นี่ได้ buff นะผม ซึ่งผมก็ใจนี่ด้วยนะผม จะสร้าง feeding trough ไว้ตรงนี้ด้วย เพื่อให้พวกไดโนเสาร์มันได้เวลด้วยเนาะ ซึ่ง feeding trough ผมได้ craft ไว้วันนี้ ไม่ได้เรียนรู้อีก โอ้ย นี่ feeding trough โอ้ ขาดไม้มหาศาลเลย ไม่รู้นะผมใช้เท่าไหร่บ้าง แต่หยิบมาให้หมดเลยที่ดีที่สุด โอเคครับผม ตัวไหนดี โอเคครับผมไว้ตอนนี้เลยเนาะ แล้วก็เอาเนื้อมาใส่ครับผม เนื้อเนี่ยเยอะเหลือเกิน ซึ่งผมก็จะเอาเนื้อหมดเลยนะผม โอเคครับผม ผมไม่รู้นะว่าไอ้เรื่องการ wandering สัตว์แบบเอาลูกเป็นตัวเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันจะนับกับเจ้า Oviraptor หรือเปล่า นี่คิงเนี่ยยืนสง่าอยู่คนเดียวเลย อ้าว เวรกรรม จะไปถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย ซึ่งผมจะใช้เป็นหมาป่านะผม ไป อ้าว คีบตะขาบมาช่วย หมาป่าสิลูก แล้วก็ผมกะใจนี่ด้วย จับหมาป่าในถ้ำเยตินะผมซึ่งบอกเลยว่ามันเวลค่อนข้างสูงนะผม ยิ่งเวลสูงก็ทุกคนยิ่งรู้ดีนะผมว่ามันจะ เวลาจับมันจะนานด้วย ว่าแล้วลืมอะไรลืมเนื้อนะผมโอ้ยนายนิกกี้ขี้ลืมคนนี้นี่คือแบบ อ๋อ ไม่ไหวเลยคนนี้ เดี๋ยวเอาเนื้อจากตรงนี้นะผม โอเคขอในเดอร์กองหนึ่ง ตัวกูมันหนักอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวกูหนักเหล็กนี่หว่า ก็เหล็กตอนนี้ยังไม่ได้เผานะผมเดี๋ยวทิ้งไปก่อน นี่ผลผลิตเกินคาดนะผม เคี้ยวเก็บไว้เคี้ยวเล่น เอ้าขี้ไม่โดน ทำไมตัวผู้มีสถานะขึ้นเลยวะ อะไรวะแบบจะทำให้ปึกปังขึ้นเหรอ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะผม โอเคแต่เราอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงนะผมเราจะ รีบไปเลยดีกว่า โอเคครับผมก็เจอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ตื่นมาตื่นมาไอ้หนู ตื่นมาไอ้แมงมุมนี่แล้ว กัดทีขี้แตกได้เลยครับผมตอนกลางคืนเนี่ย เรียบร้อยผมสลบแล้วนะผม แต่ผมเนี่ยจะสลบตามมาแล้ว จะสลบตามมาแล้ว ก็ยัดเลยนะผม ขึ้นไหม ขึ้นเว้ย จำได้ว่าเนื้อนี่เนื้อพราม ผมบอกเลยนะผมว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมเพราะว่าไอเมกาโลซอรัสเนี่ยมันกินค่อนข้างยากนะผม อะไรค้างคาว คิดจะซ่ากับเว้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้เห็นตะขาบตกใจหมด ไม่เห็นกูไหมเห็นกูไหม ถ้าเห็นนี่ผมซวยแน่ๆ ก็ไอ้ตัวนี้ค่าสลบค่อนข้างขึ้นช้านะผมจะต้องรอให้มันหิว เฮ้ยเฮ้ยงู กูเห็นงู มาเลยอีงูเกงกอง กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน ใหญ่แต่ตัวนะมึงอ่ะ ไม่รู้จักไอหมาตัวนี้ซะแล้วนี่หมาตัวเนี้ยมันเก่ง โอ้โห ไม่อยากจะโม้ อะไรมันกัดกูแล้วเนี่ย กัดอะไรนักหนา โอ้โหเมื่อกี้เผลอตีโดนเมกาโลซอรัสนะผมโอ้โหค่ะเลเวลลดเลย ฮี แม่ง อยากเอาเนื้อมาถวายให้ก็ไม่บอก ไอ้ห่านี่ก็ ไอ้นี่ก็กินยากกินเย็นนะผม โอ้เมื่อกี้เห็นตะขาบนะครับตกใจหมดเลยเฮ้ยแมงป่อง แมงป่องวะแมงป่องอ่ะแมงป่องอ่ะกลัวป่ะ แมงมุมอีกแล้ว ไอ้พวกสายพันธุ์อารักนิดขนาดจิ๋ว ไอ้จริงผมเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากเลยนะแต่พอมาเจอในอาร์คนี่คือแบบโอ้โหตอนเจอครั้งแรกนี่หัวใจแทบวายนะผม โอ้โหขึ้นทีละ17% มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว ผมต้องซื้อ Shooting Bomb แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว amber ไม่พอเดี๋ยวขอเติมซื้อแป๊บนึงนะผมชำระเงินสำเร็จแล้วนะผม ก็ อ๋ออะไรอีกเนี่ย ทุกงานจริงๆเหมือนกับอีปีรัญญาไปเลยโอ้โอ้โอ้ sorry ลูก sorry sorry ทุกงานจริงๆไอ้แมงมุมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมซื้อ Shooting Bomb ก่อนนะผม เพื่อความสะดวกรวดเร็วทันใจนะผม โอเคเดี๋ยวผมซื้อมาหนึ่งเนาะ โอเค ยัดเข้าไปคูณ3พอนะผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันกินผมตอนที่ผมจับได้ดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ สงสัยมานานแล้วว่าไอ้น้ำตรงนี้มันมีอะไร จึ๊บแน่โดนลงไป โอ้โห โอ้ โอ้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 โหกระเด็นขึ้นมาไม่ลงก็ได้จ้าโอ้ย ใจเย็นเมกาโลซอรัสลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งจำมาได้ โอ้โห เฮ้ยเกินไป จะเอาไงถึงจะเอามันออกจากนี่ได้เนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพามันขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเคให้มันนอนอยู่เนี่ยแหละ เดี๋ยวตอนถึงบ้านเจอกันนะผมผมจะลองขี่มันดู โอเคครับผมอยู่ดีๆมันก็ teleport ขึ้นมาได้นะผม โอเคเนาะ ก็ผมไม่รู้นะว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง โอเค เฮ้ย คิงผมหาย โอ้คิงยังอยู่นะผมแต่ว่า มันไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย ถ้าคิงหายไอ้คิงหายนี่ผม ขำไม่ออกเลยนะเพราะว่าเป็นไออาร์เจนตัวแรกที่ผมภูมิใจที่สุดนะผม บอกเลยว่าอาร์เจนเนี่ยเป็นตัวแรกที่ผมจับได้นะผมไอคิงเนี่ย มันไปไหนแล้ว อย่าให้กูต้อง request หามึงนะไอคิง ไปจอดตรงไหนวะ อ๋อเห็นละโอ้โหผิวมือสีขนมึงก็เนียนกับพื้นเกินไอ้คิงเอ้ย แหม โอเคครับผม ก็เดี๋ยว จะจบกันไว้ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ไว้เดี๋ยวไปลองขี่ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเคครับผมก็ถึงเป็นที่บ้านที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวจะไปทำอานขี่กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค นี่นะผม นี่เลย ก็จะคาดนานหน่อยนะผม นี่นะผม <laughs> teleport มาปุ๊บแม่งนอนในสวนผมเลยนะผม โอเคน่าจะ craft เสร็จแล้ว เนี่ยผมเมกาโลซอรัสเนาะ นี่นอนขวางกู โอ้ยมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยลูก นี่ กูจะเอามึงออกไงวะเนี่ย <laughs> ชิบหายละ ผมจะเอามันออกไงดีวะเนี่ยทุกคน โอเคงั้น เดี๋ยวให้มันนอนไปนะผมเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และส่วนใครมีข้อมูลหรือว่าจะมีคำถามอะไรมาถามก็สามารถเข้ามาที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ